สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่จะนำเสนอในประเด็นแรกวันนี้ค่ะเริ่มต้นเนี่ยจะไปดูเรื่องของดอกเกลือว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างทั้งต่อสุขภาพและความงามในขณะเดียวกันค่ะจะพามาติดตามรายละเอียดเรื่องราวของแอปพลิเคชันที่ห้ามโหลดโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดโหลดไปแล้วอาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินเกลี้ยงบัญชีก็เป็นได้ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองจะไปดูความสุขไปดูรอยยิ้มของเด็กดอยในวัดห้วยปลาก้างในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหลังจากที่ผู้ใหญ่ใจดีได้หอบของขวัญไปมอบให้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าธอส.ร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางสานต่อความฝันทำให้คนไทยมีบ้านด้วย2มาตรการดังนี้กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรให้ผ่อนชำระคืนเงินต้นให้กับธนาคารตามระยะเวลากู้คงเหลือในอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.01 ต่อปีตลอดอายุสัญญากู้เงิน กรณีบาดเจ็บสาหัสให้ผ่อนชำระคืนเงินต้นให้กับธนาคารตามระยะเวลากู้คงเหลือในอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.01 ต่อปีเป็นระยะเวลา 5 ปี
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หายหาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมขาการปรุงอาหารโดยลดโซเดียมเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาสุขภาพนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าน้ำปลาเครื่องปรุงรสหลายอย่างทีเดียวค่ะ ที่ผู้ผลิตพยายามที่จะผลิตออกมาแบบลดโซเดียม แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ลดโซเดียมเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกๆคนจะมีข้อควรระวังในการใช้อย่างไร แล้วในขณะเดียวกันนะคะ ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับดอกเกลือ ว่าดอกเกลือคืออะไร มีประโยชน์ในแง่มุมของสุขภาพและความงามอย่างไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันค่ะ เครื่องปรุงโซเดียมต่ำผลิตออกมาเพื่อเอาใจคนรักสุขภาพ โดยสามารถเลือกปรุงอาหารด้วยน้ำปลาให้ได้รสได้กลิ่นที่ใกล้เคียงกันกับน้ำปลาเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เพิ่มเติมตามไปด้วยก็คือปริมาณโซเดียมที่เป็นสาเหตุของโรคหลายๆอย่าง รวมไปถึงโรคไตและความดันโลหิตสูงค่ะ ถึงแม้ว่าเครื่องปรุงโซเดียมต่ำนั้นจะดีต่อสุขภาพของคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ป่วยโรคไตแล้วก็ยังถือเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะถึงแม้ว่าจะมีโซเดียมต่ำแต่ก็ถูกแทนที่ด้วยโพแทสเซียมคลอไรด์ที่เป็นเกลือซึ่งให้รสเค็มเหมือนกัน เกลือโพแทสเซียมคลอไรด์นั้นไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตค่ะ เพราะไม่ว่าอย่างไรก็ตามไตยังคงต้องทำงานหนักเพื่อกำจัดโพแทสเซียมคลอไรด์ออกไปจากร่างกายอีกอยู่ดีปัจจุบันนี้มีผู้ผลิตบางรายที่ผลิตน้ำปลาโซเดียมต่ำด้วยการดึงเอาโซเดียมออกมาจากน้ำปลา โดยใช้วิธีแยกสารผ่านเยื่อด้วยไฟฟ้า ไม่ได้มีการทดแทนด้วยความเค็มด้วยเกลือโพแทสเซียม เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากลองน้ำปลาโซเดียมต่ำอาจจะต้องสังเกตข้างขวดนะคะว่าเขาผ่านกรรมวิธีลดโซเดียมอย่างไร หรือมีส่วนผสมของโพแทสเซียมสูงหรือไม่ คราวนี้มาดูกันต่อค่ะว่าเครื่องปรุงโซเดียมต่ำนั้นเหมาะกับใครบ้างแน่นอนนะคะว่านอกจากคนสุขภาพปกติที่อยากจะจำกัดปริมาณการทานโซเดียมในมื้ออาหารแต่ละมื้อแล้วคนที่สามารถทานเครื่องปรุงชนิดนี้ได้ก็คือผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเพราะความดันสูงมีโซเดียมเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโพแทสเซียมแต่อย่างใดค่ะ บางกรณีที่ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงมีสาเหตุมาจากความบกพร่องในการทำงานของไตที่ไตไม่สามารถขับโซเดียมที่เกินความจำเป็นออกจากร่างกายได้จนโซเดียมสะสมร่างกายมากเกินไปแล้วก็เป็นสาเหตุของอาการความดันโลหิตสูงนี่ก็ต้องปรึกษาแพทย์เช่นเดียวกันเพราะปริมาณโพแทสเซียมในเครื่องปรุงโซเดียมต่ำอาจทำให้ไตทำงานหนักมากกว่าเดิมค่ะ ในกรณีที่ไตทำงานบกพร่องไม่สามารถขับโพแทสเซียมที่เกินความจำเป็นออกจากร่างกายได้ก็อาจทำให้เกิดการคั่งของโพแทสเซียมในร่างกายโดยจะมีอาการชาที่บริเวณขาแขนในกรณีที่มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีอาการซึมเศร้าจิตใจสับสนตัวซีดตัวเย็น ความดันเลือดลดลงอย่างมาก เป็นอัมพาต หัวใจเต้นผิดจังหวะ จนหัวใจหยุดเต้น แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ จริงๆแล้วโซเดียมไม่ได้มีเพียงแค่ในเครื่องปรุงอาหารประเภทอื่นๆ ก็มีจำนวนโซเดียมอยู่เหมือนกันนะคะ เช่นไข่ไก่หรือนมสด ที่เรารณรงค์กันให้ลดการปรุงอาหารรสชาติเข้มข้นแซ่บจี๊ด เนื่องจากว่าในอาหารปกติเองก็มีโซเดียมตามธรรมชาติอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง การปรุงอาหารรสจัดเข้าไปอีก ก็ยิ่งเพิ่มปริมาณโซเดียมในอาหารแต่ละมื้อให้มากขึ้นค่ะ อาหารที่ผู้ป่วยโรคไตควรต้องระวัง นั่นก็คืออาหารที่มีปริมาณโซเดียมและโพแทสเซียมสูงทั้งหมด ทั้งน้ำปลา เกลือแกง เครื่องปรุงรส ซอสปรุงรสต่างๆ ซอสสุกี้ กะปิ อาหารหมักดอง ไข่เค็ม ปลาเค็ม ขนมถุงที่ใส่เกลือ และเครื่องปรุงรสมากๆ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงได้แก่ผักใบเขียว กล้วย ส้ม มะละกอ ขนุน มะเขือเทศ แคนตาลูป ทุเรียน มะขาม และผลไม้แห้งทุกชนิดค่ะ นอกจากนี้ยังต้องควบคุมการทานอาหารที่มีฟอสฟอรัส เช่นรำข้าว เนยแข็ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากนม ไข่ปลา ไข่แดง กุ้ง ปู และจำกัดอาหารประเภทโปรตีนไม่ให้มากเกินไป เพื่อลดภาระการทำงานหนักของไตอีกด้วย ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่ากำลังทานอาหารที่เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองอยู่หรือไม่ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัว หรือนักโภชนาการเพื่อความมั่นใจจะดีกว่านะคะ เพราะว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และเหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากกันในวันนี้ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักดอกเกลือ หรืออาจจะเคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าดอกเกลือคืออะไรมีประโยชน์อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับดอกเกลือกันค่ะ ดอกเกลือเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่ได้จากการผลิตเกลือทะเล ซึ่งพบว่ามีประโยชน์มากมายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการรักษาโรค การดูแลสุขภาพร่างกายและผิวพรรณดอกเกลือคือผลผลิตแรกของการทำนาเกลือค่ะ จะมีลักษณะเป็นเกลือทะเลที่อยู่บนผิวน้ำ ถ้าเกิดชิมรสชาติเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไม่เค็มมากเท่าไหร่ แถมยังมีความหวานบ้างเล็กน้อย ดอกเกลือที่มีความบริสุทธิ์มากๆนั้นจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิดทีเดียว เช่นไอโอดีน แคลเซียม และแมกนีเซียมเป็นต้น ดอกเกลือมีค่าความชื้นสูงกว่าเกลือธรรมดาทั่วไปถึง 5 เท่านะคะ ทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นสามารถซึมซับสู่ผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมในการนำมาใช้รักษาโรคผิวหนัง และใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์สปา รวมไปถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั้งหลายค่ะ ดอกเกลือจะแตกต่างกับเกลือทั่วไป โดยนอกจากจะมีความบริสุทธิ์สะอาดมากกว่าเกลือเม็ดทั่วไปแล้ว ก็ยังมีความแตกต่างในหลายๆด้านดังนี้รสชาติ ดอกเกลือจะมีความเค็มน้อยกว่าเกลือทั่วไป ซึ่งก็ตอบโจทย์ให้กับคนที่ต้องการลดระดับความเค็มลงมาได้ ราคา เนื่องจากดอกเกลือมีปริมาณน้อยและหายากเมื่อเทียบกับเกลือทั่วไป จึงทำให้มีราคาสูงกว่า การใช้ประโยชน์ ดอกเกลือกับเกลือทั่วไปต่างก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ดอกเกลือจะใช้สำหรับการรักษาสุขภาพในด้านโรค ด้านความงาม และการปรุงอาหารที่ไม่ต้องการรสเค็มมากนัก ส่วนเกลือทั่วไปจะให้ประโยชน์ในด้านการปรุงอาหารประเภทกะปิ ปลาร้า หรือซอสและผักดองเป็นต้นค่ะ ด้วยความที่ดอกเกลืออุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ มากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย เราจึงสามารถใช้ดอกเกลือช่วยบรรเทาอาการ หรือการรักษาโรคอย่างง่ายๆ ได้ด้วยตนเองดังนี้ค่ะ กลากเกลื้อนและโรคสะเก็ดเงิน ให้นำดอกเกลือผสมน้ำแล้วนำมาอาบบริเวณที่เป็นโรค ปวดข้อต่อให้นำเอาดอกเกลือไปละลายกับน้ำอุ่นแล้วใช้ผ้าชุบน้ำ จากนั้นก็ให้ประคบตรงข้อที่ปวด กลิ่นเท้านำดอกเกลือผสมกับน้ำอุ่นแล้วแช่เท้าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที โดยให้ทำกันซ้ำๆบ่อยๆ ค่ะ รักษาเชื้อราบนหนังศีรษะนำดอกเกลือผสมน้ำเล็กน้อยแล้วขัดหนังศีรษะให้ทั่ว เมื่อขัดแห้งแล้วให้ล้างออกเพื่อขจัดเศษเกลือ ผมร่วง นำดอกเกลือละลายในน้ำอุ่น แล้วจุ่มผมลงไป ให้ผมเปียกชุ่มจนถึงหนังศีรษะ จากนั้นให้นวดหนังศีรษะประมาณ 3 นาที แล้วหมักไว้ด้วยการโพกผ้าขนหนูอีก 3 นาทีเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็สระผมให้สะอาดและควรทำต่อเนื่องสัปดาห์ละครั้ง โรคช่องปากนำดอกเกลือผสมกับยาสีฟัน หรือนำมาผสมกับน้ำแล้วบ้วนปากก็ได้ ในแง่ของสุขภาพความงาม ในการช่วยถนอมดูแลผิวพรรณมีการนำดอกเกลือมาผสมกับน้ำมันที่มาจากธรรมชาติ หรือส่วนผสมอื่นๆสำหรับการสครับผิวหรือขัดผิวก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ดังนี้ค่ะ แก้ปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ ลดรอยจุดด่างดำสถาบันวิจัยเกลือในสหรัฐอเมริกาเขาพบว่าดอกเกลือสามารถลดรอยจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ แก้ปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ เนื่องจากมีแร่ธาตุโพแทสเซียมที่ช่วยทำให้ผิวสดชื่น ขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณผู้ชมค่ะการกินโซเดียมไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ หลอดเลือดอุดตัน ช่วยยืดอายุการทำงานของไต แล้วก็ลดโอกาสการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และโรคร้ายอื่นๆค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดเรื่องของแอปพลิเคชันที่ไม่ควรดาวน์โหลด เพราะถ้าเกิดว่าคุณดาวน์โหลดไปเนี่ยอาจจะเสี่ยงเงินหมดบัญชี สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หายหาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตามนะคะ เรายังคงเห็นตัวเลขคนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอยู่เป็นจำนวนมากหลายคนสูญเสียเงินไปจนเกลี้ยงบัญชีสิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็มีนะคะ สืบเนื่องจากว่าบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยมักจะปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ล่าสุดค่ะทางกระทรวง DES ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่ามีแอปพลิเคชันอยู่ประมาณ 200 แอปพลิเคชันที่ห้ามโหลดโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้คุณสูญเสียข้อมูลส่วนตัวและอาจทำให้ต้องสูญเงินแบบเกลี้ยงบัญชีไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นบริษัทเอกชน ส่ง SMS ให้ผู้เสียหายแจ้งเหยื่อว่าจะได้รับของรางวัล ถ้าหากหลงเชื่อก็จะหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน จากนั้นให้พิมพ์ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ และหมายเลขโทรศัพท์ มิจฉาชีพจะสามารถควบคุมมือถือระยะไกลได้ และจะทำการโอนเงินไปสู่บัญชีเป้าหมายด้วยตนเอง ปรากฏว่าเงินหายไปแบบเกลี้ยงบัญชีค่ะ ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของมาแวร์อันตรายที่มาในรูปแบบของแอปพลิเคชันกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES และสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช.ก็ได้มีการตรวจสอบกันมาโดยตลอด และพบปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้งานโทรศัพท์ที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน ซึ่งถูกระบุว่าสามารถขโมยข้อมูล หรือควบคุมเครื่องโทรศัพท์ได้ ย้อนกลับไปในปี 2022 มีการเผยแพร่รายชื่อแอปพลิเคชันอันตรายเหล่านี้ ซึ่งก็มีมากกว่า 200 รายการ ทั้งในระบบ iOS และ Android ตามที่ปรากฏใน Facebook ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และ Facebook ของกสมช. ดังนั้นจึงขอให้ผู้ใช้งานทำการตรวจสอบ หากพบแอปพลิเคชันดังกล่าวให้ถอนการติดตั้งโดยทันที และควรจะมีการอัปเดตระบบของเครื่องโทรศัพท์ตนเองให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอค่ะ ทั้งนี้ทาง DES ได้มีการแจ้งเตือนประชาชน ให้ระมัดระวังในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ลงบนโทรศัพท์มือถือ เพราะอาจจะไปเจอมาลแวร์อันตรายได้ เนื่องจากถ้าเกิดมีการโหลดเข้าไปในเครื่อง ก็จะมีโอกาสถูกดูดข้อมูลส่วนบุคคล หรือถูกรีโมทเข้ามาควบคุมมือถือของท่าน ซึ่งถ้าเกิดมีเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะถูกโอนเงินออกไป ที่เรียกกันว่าใช้แอปดูดเงิน และถ้าเกิดพบแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่ในมือถือของท่านให้รีบลบออกโดยขณะนี้ทางกระทรวงมีการประสานกับทาง Play Store และทาง App Store ทั้งหมดแล้วไม่ให้มีแอปพลิเคชันเหล่านี้ในระบบ เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงกลแล้วโหลดเข้าไป นอกจากนี้ยังพบปัญหาการสร้าง SMS โดยใช้ชื่อเดียวกันกับผู้ส่งที่เป็นธนาคาร แพลตฟอร์ม e-commerce และสื่อสังคมออนไลน์ ส่งผลทำให้ผู้รับ SMS เข้าใจผิด และหลงเชื่อว่ามาจากหน่วยงานจริง ซึ่งโดยทั่วไปหน่วยงานส่วนใหญ่ได้มีการออกประกาศ ว่าจะไม่มีการส่งลิงก์ผ่าน SMS ให้กับผู้รับบริการค่ะ เพราะฉะนั้นต้องย้ำเตือนเลยนะคะว่าพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่มากับ SMS หรือเพิ่มเพื่อนจาก Line ID โดยให้สังเกตรูปแบบเนื้อหาที่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีเกินจริง หรือทำให้หวาดกลัว เช่น คุณได้รับอนุมัติวงเงินกู้ 50,000 บาท คลิกลิงก์หรือโปรดยืนยันรหัสผ่าน มีเช่นนั้นบัญชีของท่านจะถูกระงับการใช้งาน ติดต่อ Line ID โดยอาจจะตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่ถูกระบุว่าส่ง SMS มาอีกครั้งน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้ทางสกมช.ได้มีการรวบรวมรายชื่อบริษัทที่ทำการส่ง SMS ปลอมเหล่านี้ เพื่อหยุดการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการประสานงานกับกสทช.เพื่อขอข้อมูลผู้ให้บริการมือถือทุกค่าย และธุรกิจที่ทำ SMS แล้วปล่อยให้มีการปลอมชื่อออกมา ซึ่งถ้าเกิดทำสำเร็จก็จะไม่มี SMS ปลอมอีกค่ะ นอกจากนี้เรื่องการแอดไลน์ก็เช่นเดียวกัน บางทีมีการส่งไลน์มาก็เป็นไลน์ปลอมให้เข้าไปแอด เห็นชื่อเห็นรูปอาจจะคิดว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรือเป็นบริษัทหน่วยงานที่เรารู้จัก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ อย่าไปแอดไลน์อย่าไปคุยกับคนเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเขาพูดคุยเข้ามาส่งข้อความเข้ามา ซึ่งข้อความดังกล่าวเป็นของที่ดีเกินจริง ได้ประโยชน์มากเกินควร ไม่ว่าจะเป็นอาจจะให้กู้เงิน 50,000 บาท ให้ขายสินค้าในราคาพิเศษถูกมากๆ หรือหลอกว่าจะมีรายได้พิเศษให้เรา ถ้าเราไปทำงานกับเขาไปลงทุนกับเขา พวกนี้มันดีเกินจริง คิดไว้เลยนะคะว่า มีโอกาสที่จะเป็นมิจฉาชีพสูงมาก จะมาผ่านทางช่องทางไลน์ปลอมหรือ SMS ปลอม เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่ง อย่าไปกดลิงก์ อย่าไปให้ข้อมูลเด็ดขาดค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดจะติดต่อกับหน่วยงานใดๆก็ตามผ่านช่องทางออนไลน์ ควรติดต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ตรวจสอบแล้วว่าเป็นแอปพลิเคชันจริง หรือไปที่เว็บไซต์ของเขา ซึ่งเว็บไซต์ก็ต้องเป็นเว็บจริงด้วย ส่วนวิธีการในการสังเกตนะคะ คือเป็นเว็บที่ลงท้ายด้วย .th th ก็คือ Thailand ค่ะ จะเป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งอันนี้ได้มีการตรวจสอบยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องและเชื่อถือได้ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนดูที่แอปพลิเคชันที่ท่านคุ้นเคย และใช้งานอยู่เป็นประจำ มีการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และไม่ถูกหลอกให้สูญเงิน ส่วนวิธีการในการป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ 1. ต้องมีสติถ้าหากมีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานใดติดต่อหรือแสดงตัวไม่ว่าเรื่องใดๆ ให้โทรศัพท์สอบถามจากเบอร์กลางของหน่วยงานที่ถูกอ้างถึง 2. ห้ามกดลิงก์หรือติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ทราบที่มาที่ไป รวมถึงไม่ให้มีข้อมูลส่วนตัวใดๆ เมื่อรับสายจากต้นทางที่ไม่ทราบที่มาที่ไปชัดเจน 3. ถ้าหากว่าเผลอกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันแปลกปลอมดังกล่าว ให้รีบลบหรือรีเซ็ตเครื่องใหม่ทันทีค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคารกับบัญชีธนาคารที่มียอดเงินสูง ถ้าหากจำเป็นก็ให้จำกัดยอดวงเงินที่รับความเสี่ยงได้เอาไว้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมขาเห็นรูปแบบการหลอกลวงพี่น้องประชาชนของมิจฉาชีพที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบตลอดเวลาแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วหลักๆเลยค่ะอย่าเปิดเผยข้อมูลของตนเองผ่านทางโซเชียลและอย่าไปกดรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆเด็ดขาดเพราะเราอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้ เราต้องรู้เท่าทันจะได้ป้องกันตนเองไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ กรมสรรพสามิตได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลด้านไอทีระดับภูมิภาค หรือ Associo Awards สาขา Digital Government Awards ประจำปี 2565 จากสมาพันธ์อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์และบริการในภูมิภาคเอเชียโอเชียเนีย ที่มอบให้กับองค์กรของประเทศสมาชิกจาก 24 ประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพความเป็นองค์กรผู้นำในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ที่นำไปสู่การให้บริการกับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐในภูมิภาคเอเชียโอเชียเนีย ทั้งนี้รางวัล Associo เป็นรางวัลที่สมาพันธ์อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์และบริการในภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียมอบให้กับองค์กรของประเทศสมาชิกที่มีการนำ IT และดิจิทัลเทคโนโลยี เช่น Blockchain IoT AI Robotics Big Data Cyber Security and Cloud-based Solutions มาใช้ในการพัฒนาองค์กรได้อย่างโดดเด่นและประสบความสำเร็จ ซึ่งกรมสรรพสามิตมีความโดดเด่นในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในทุกภาคส่วนขององค์กรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ได้รับรางวัลในสาขา Digital Government Awards ในปี 2565 นี้อย่างเต็มภาคภูมิ กรมสรรพสามิตจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรโดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีและให้บริการด้านภาษีแก่ผู้เสียภาษี นอกจากนี้ยังเป็นแรงจูงใจที่สำคัญในการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมรัฐบาลดิจิทัลในประเทศไทย สร้างความยั่งยืนทั้งทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมต่อไป หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ